สบายดีครับท่านผู้ชม <laughs> บักหลาชื่อฮูซันเด้อเป็นลูกแม่แปรอายุก็ได้ปีกว่าแล้วก็บอกว่ากระต่ายนะอายุปีหนึ่งสองปีมันก็ตายแม่นบ่พี่น้อง อันนี้เราคือสิบ่ฮอดสองปีดอกพี่น้องคือสิตายก่อนเพราะมันมากัดกกบักพริกแม่มันดุหลายอืมนะเฮ้ยฮูซันฮูซันขี้ดื้อนะลูกนะฮูซันขี้ดื้อไปได้ลูกได้เมียแล้วยังขี้ดื้ออยู่มาเร็วกัดบักพริกจัดการมันการต้นบักพริกเร็วต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องมันอยู่กลางเฮือนแล้วงามกว่าหมู่พู้นแหละพี่น้องแบบมันเป็นหมากคือสิได้เก็บหลายอยู่ดอกเนาะฝนตกลงมาแล้วหมากพริกเพิ่นน่ะมันงามแล้วเพิ่นเอาปุ๋ยเอาฝุ่นใส่มันงามเด้ตอนบ่ทันได้ตกตอนฝนบ่ทันได้ตกกันตอนแดดบ่บ่มีกำลังใจจ้ะพี่น้องต้นมันเหี่ยวใบมันก็เหลืองตายพร้อมแต่พอฝนตกมาแล้วแบบเขียวกุ้มเลย <coughs> อย่าคือว่าเม็ดฝนมันก็เป็นอันฝุ่นหรือว่าเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเนาะที่แบบเฮ็ดให้ต้นไม้มันสดชื่นแม้ขนาดคนยังสดชื่น <coughs> หลังจากที่หลังจากที่เบิ่งต้นบักพริกแล้วเนาะทุกคนล่ะสิพาพี่น้องออกนาช่วงนี้ก็มีแต่ออกนาเนาะพี่น้องยามนานะคะสิบ่อยู่บ้านเนาะมันบ่เป็นตาอยู่บ้านมันเงียบสงบมันบ่ค่อยมีคนส่วนมากคนเขาสิออกนาเบิดอะนะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะเห็นเห็นพี่น้องถามมาว่าเด็กน้อยทีมงานเขาไปไสเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะว่าเขาไปไสเพราะว่ายามไร่ยามนามันก็แยกกันอยู่เด้พี่น้องแยกกันอยู่แบบเพิ่นก็ออกนาเพิ่นเขาก็ออกนาเขาเฮาก็ออกนาเฮาอิหยังแบบนี้นะมันก็สิบ่เห็นกันคือยามแล้งเนาะยามแล้งมันอยู่พร้อมกันเด้แต่ว่ายามไร่ยามนาก็ออกนาไผนามันและอีกอย่างหนึ่ง <coughs> ช่วงนี้อยู่ฝั่งลาวนะเขายังเรียนอยู่บ่คือปีที่ก่อนเพราะปีนี้มันติดโควิดแล้วเขาปิดโรงเรียนเอ้ยเขาพักโรงเรียนหลายสองเดือนบ่หรือสามเดือนลืมแล้วแล้วบัดนี้เขาก็เปิดเปิดก็เลยเรียนยามดำนาปกติยามดำนาเด็กน้อยปิดเทอมหมดแล้วไปดำไม่ใช่ถ้าต้นน่ะเอาไปดำอยู่ไส
มา
เออนาเจ้ามีน้ำเนาะ
มองไม่พอเลยนะ
ก็ม่วนแล้วหลกหลายคนหมกต้นไม่ใช่สะ
ไปดำนา
ดำนาอยู่ไส
เออไปไถนา ให้เออแป๊ะ
ปิดเพลงดูปิดเพลงดู
มีเพลงอยู่นะ
โอ้ยงามเลยลกง่ายอยู่กลาง
โลกงานอยู่แต่มีแติกิโต
เฮาก็แต่ว่าสิได้ดำคือกันมาจักเฮาก็ฝนตกคือกันโถ่โอ้ทำอะไรก็ได้โลกาอยู่กับเสียงยิงตุบตับตุบตับอยู่โลกแต่สาวผู้
กำลังลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ได้จักมัดแล้วนี่ สี่
มันสิได้ดำหน้าอยู่บ่ได้ด
แปด เก้าสิบสิบเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนับดูร้อยจักมัดเลยนับดูนับเอ้ยดูนับดูจักมัดกานี่นะเออนับเบิ่งเด้อ เออ นับ
ช้าหน้าคู่
เออ
ตัวหน่อยบ่
เออ
แล้วก็บัด
รอนี่บ่สินับบ่คู่โอ้ย
โอ้แยกเอาให้ยังนะโอ้ตายโลดบานนี่
นับดังๆเลยหน่อย
เฮ็ดหยัง <laughs> มันแม่นอยู่ว่ามัดค่ะ
ได้แล้วลงบัด
นับกานะจังมัดเลยจังมัด
อ๋อ
ลงมา
สองมัดนะ
หลายเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ยังกันนี่นะเขาไปนั่งวางกลางดูเออ ว่าแม่นสินับกะเพิ่นดื้อเด้ยามอารมณ์ดีแค่ยามบ่อารมณ์บ่ดีถามอะไรก็บ่ปาก
อ่ะ
<laughs> ได้ซาวมัดพี่น้องก็มันสิบ่ได้หลายกันน้องขาวแล้วพี่น้องเอ้ยเล่นแต่เกม
อย่าเด็ก
เนาะร้อยเนาะแม่นบ่ร้อย
อย่าเด็กแล้ว
พอไปซื้อซับน้ำมา อ้าวไม่
ไปออกหน้าไปเฮาก็เดี๋ยวอีแม่สิด่าหัวแล้วออกหน้าสวยหลายเขาจนโลกาได้ซาวมัดแล้วเฮายังบ่ได้ออกหน้าอยู่
จะสิออกหน้าตัวใดอันนี้
ฮะ
จะสิออกหน้าตัวใด
ก็มีแต่หน้าตัวเดียวแหละตัวนี้บ่มี
ตัวนี้บ่มีกาบอ่ะ
บ่เลวมีแต่ไร่นา
เขียน
นี่เขาม่วงแล้ว
สองไร่หนึ่งบ่สะตุนคันมันตกมาอีกก็ดำอีกแล้วเนาะเรื่อยๆแล้วบัดนี้เขาบ่เฒ่าบ่ได้ดำบ่
บ่มีน้ำ
ม่วนอยู่ขาวดำนาน่ะเล่นเกมกับดำนาตัวใดม่วน
ดำนา
ดำนาม่วนแต่ว่านั่นน่ะหน้าแต่ละทงไหนเจ้าขาวไปดำไปเด้อพี่น้องเด้บ่ง่ายมา
มาอะไรหม
อ้ายบ่ได้ไปโรงเรียนบ่อ้ายพักโรงเรียนละ
เดี๋ยวไป
โอ้งามเลยน้อยเลยหน่อยมันเลี้ยงมัดกาเนาะเลี้ยงเลี้ยงกันอยู่เป็นแถวงามเลย
ไหนในโทรศัพท์ไปหมดเลย
ไป
หมดเลย
ไปปะทุกคนออกนาออกนาเข้าไป
เอาบ่อยากเห็นจะมีในเฮือนนะ
<coughs> มาหอดเที่ยงนาพ่อใหญ่แล้วพี่น้องนาพ่อใหญ่เราดำดำไปได้แล้วประมาณเกินครึ่งแหละเกือบสิแล้วแต่ว่าน้ำมันแห้งก่อน <coughs> สังเกตต้นเขาเนาะที่แบบมันได้ได้ถือฝนแล้วนะพี่น้องมันก็คือสิแบบสดชื่นคือเฮาแบบถึกได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะมันก็คือสิแบบสดชื่นคือกันเนาะทุกคนมื้อนั้นมาเบิ่งลูกฮวกมันก็มันใกล้สิตายแล้วมื้อนี้มาเบิ่งมันก็สิบ่ตายนะพี่น้องฝนตกลงมาน้ำในนาน่ะบ่หลายดอกพี่น้องตกพอดีซุ่มซื่อๆนี่น้ำหลายเติบอยู่เดะมื้อนั้นเบิ่งเห็นแต่อยู่ในแจนี่ลูกฮวกใกล้สิตายแล้วคิดว่าคือสิบ่เหลือดอกดีใจเนาะมันบ่ตายเพราะว่าปูปลาหน้าน้ำหรือว่ากบเขียดเนี่ยมันตายนะพี่น้องเวลาอันยามแบบเฮาหาปลายามยามยามอันเขามันเขียวนะยามเฮาใส่เบ็ดปลาใส่เบ็ดกบเนี่ยมันก็สิบ่มีกบมีเขียดเนาะพี่น้องถ้าปีใดมันแล้งอะแต่ถ้าปีใดแบบฝนบ่ถิ่มช่วงนะแบบต่อเนื่องนะกบเขียดมันก็สิใหญ่นะมันก็สิแบบอุดมสมบูรณ์ไปเบิดทุกอย่างว่าง่ายๆมันก็สิสมบูรณ์แบบเนาะมีกบมีเขียดมีปูมีปลาในน้ำในแห่ในนาเนาะเขาน้ำจำปามันก็งามนะทุกคนแต่ถ้ามันแล้งถิ่มช่วงหยังแบบนี้นะกบเขียดหยังก็บ่มีเนาะพี่น้องหาอยู่หากินก็ยากมันก็สิบ่กลมกลืน คือกับ ว่าง่ายๆกะ ถ้ามันขาดน้ำ ขาดน้ำมันก็ขาดปูขาดปลาขาดอาหารต่างๆเนาะทุกคนถ้าฝนตกดีคือปีที่แล้วน่ะรัฐว่าสมบูรณ์แบบแห้งเลยเฮ็ดปวกหยังก็ออกหลาย ปูปลาหน้าน้ำก็หลายปีกายนี่นะกบเขียดก็หลายอีหลีเด้อพี่น้องปีกายนี่นะแต่ปีนี้รัฐบ่แน่ใจ คนดำนาคิดเบิ่งสิเข้าพรรษาแล้วยังบ่ได้ดำนา แล้วอยู่ปกติก็ดำแล้วเนาะปีนี้นะ แต่ว่าเอ้ยปกติดำแล้วปีกายแต่ปีนี้ยังบ่ได้ดำอยู่รัฐหน้ารัฐหยังกายังบ่ได้ทันละถอนพอต้นเลย สิถอนจั่งใดนะฝนก็บ่ได้ตก <laughs> แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศในรัฐคิดว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ฝนตกแน่นอนตอนนี้มันก็ลงเม็ดอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิแห้งหรือค่อยแต่ว่าบรรยากาศมืดครึ้มพี่น้องเมฆปกคลุมแบบทั่วทุกพื้นที่เลยของอันแขวงสะหวันนะเขตนะแต่บ่ฮู้ว่าทางอื่นเป็นคือกันบ่ทางฝั่งไทยอาจสิตกคือกันเนาะพี่น้องเห็นพี่น้อง เอฟ ซี รายงานสภาพอากาศมาว่าตกคือกันเนาะ เขาในหน้าเดี๋ยวห้องอันหน้าพ่อใหญ่มันก็งามเหมือนห้องรัฐนี่คือสิยังอีกดนนะพี่น้อง ขี้งออยู่ขี้งอดำนา <laughs> ขี้งอ เพราะว่ามันบ่ตกจักเทื่อฝนแล้วมันหลามันสวยแล้วดำนามันก็คือสิแบบกล้ามันก็สิเฒ่านะพี่น้องมันถอนยาก บรรยากาศข้างหลังงามเนาะทุกคนแบบเขาดำนาแล้วแต่ว่าทางนี้นะบ่ทันได้ดำ อ้างว้างแบบ เปลี่ยวเปล่า <laughs> ก็ยังเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย <laughs> มื้อนี้ออกมาหน้าผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเช้าหลายังเฮ็ดกับกบหมักพริกเนาะ บอกก็ก็ไปโรงเรียนคือเก่าเนาะทุกคน เดี๋ยวออกหน้ากันเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกาเหี่ยวเฮาเนาะว่ามันยาวหรือมันงามหรือมันเป็นอะไรแล้วปะ กาเฮาก็เขียวกลับคืนมาคือเก่าแล้ว <laughs> แต่ว่ามันสิแปลงร่างแบบคล้ายๆแบบเฮาอันงูมันลอกคราบออกเนาะ ตัวทั้งลุ่มมันสิแบบเป็นใบตายทั้งเทิงมันสิเป็นเขียวขึ้นมาตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้ก็คือกัน <laughs> แต่ว่ากามันก็ตายตายแต่บริเวณที่แบบมันอยู่ในกลางกลางของไหนาเพราะว่าหน้าหน้าสองไหตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้นะ มันสิสูงในวางกลางมันนะสูงแบบ มันเป็นโนนขึ้นนะนะพี่น้องแต่ว่าข้างๆมันนะสิต่ำ มันก็เลยตายแต่บ่อนที่มันสูง ว่าง่ายๆก็ไหนามันบ่เพียงกันนะมันสิตายแต่เฉพาะบ่อนมันสูงแต่ว่าบริเวณรอบข้างมันน่ะมันสิบ่ตาย ก็คือ ก็ยังดีกว่าเนาะทุกคน ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วพี่น้องเสียงฟ้าฮ้องแหน่จักหน่อยนะเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องชมบรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนาแบบเต็มอิ่มเนาะทุกคนเพราะว่าหลายคลิปก็สิเห็นแต่เฮ็ดกินอยู่ในเถียงนาเนาะทุกคนหวังว่า <laughs> บัด หวังว่าสิบ่เบื่อกันเนาะทุกคนแต่ว่าคลิปนี้สิพาเบิ่งแบบบรรยากาศแบบทุ่งนาเนาะทุกคนถึงมันสิบ่มีน้ำในไหนาแต่ว่ามันก็เขียวเนาะเขียวไปด้วยตากาเนาะตอนนี้ฝนลงเม็ดแบบปล่อยๆลงใส่แบบหัว ตากฝนนะพี่น้อง <laughs> คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องไข้มันก็เซาแต่ก็ คือสิบ่เป็นแล้วเนาะเพราะว่าไข้ก่อนหมู่แล้ว ก็ว่าไข้แล้วมันก็วิดแต่ว่าเนาะพี่น้องทุกคนคิดเบิ่งแบบ หลานนะ อันพ่อใหญ่เราดำนาไปดำนาซอยเพิ่นแค่ครึ่งมื้อซื่อๆนะไปมาแล้วมันปวดแข้งปวดขาแบบปวดลีหลอนะพี่น้องปวดแล้วมันนี่นี่นะมานอนมื้ออื่นเช้ามาน่ะไข้บ่รู้ว่ามันเป็นหยังเนาะส่ำนี้ก็ยังไข้ ดำนาน้อยเดียวไปดำนาตัวเองเป็นเดือนสองเดือนสิบ่ โอ้ <laughs> สิบ่ตายคืนเลยว่ะทุกคน <laughs> ยังคิดขี้งออยู่แบบดำนานี่แบบ โอ้ รู้สึกว่าร่างกายมันแบบจั่งใดนะคือว่าปีกายนี่ก็ดำได้เนาะอาจสิเป็นมื้อแรกมั้งของการดำนาเราก็เลยแบบร่างกายมันก็เลยปรับตัวบ่ทันนะเพราะว่าอากาศมันร้อนที่จะไปดำนาดำแบบตอนแดดนะเดี๋ยวสิให้เบิ่งกาตานี้นะทุกคน กาตานี้นะบ่มีปัญหาดอก เพราะว่ามันเป็นดินที่แบบอยู่ต่ำนะมันบ่ได้นอน มันกะเหลืองอยู่แต่ว่าบ่ตาย กะให้นี่หลายๆให้สองให้บ่หลายมันห่าง ย่านลมเข้ากล้องเนาะพี่น้องเพราะว่าอัน เวลาหาย่างแบบนี้นะมันลมมันพัดมาวีวีนะ หน้ารัดนะฝนตกส่ำนี้อย่าไปหวังว่าสิมีน้ำพี่น้องเอ้ยบ่ว่าแต่ว่าหน้ารัดอันนี้ก็หน้าเขาเจ้าก็คือกัน ฝั่งนี้น่ะเป็นนาโนนแต่ว่าเขาน่ะงาม งามซุคนนั่นแหละเขาเอ้ยงามงามทุกอัน นาแต่ละทุ่งแถวนี้น่ะงามเบิดพี่น้องหลายคนถามเข้ามาว่าเสารัดเป็นหยังคือบ่อันหว่านเอาเขานะ
เขานะ
อีแม่กับอีพ่อเราเคยหว่านพี่น้องหว่านตอนแรกมันก็งามอยู่ <coughs> พอตัดใบตัดหยังเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้มันขึ้นนะใส่ปุ๋ยหยังนะหญ้าก็ขึ้นพร้อมกันกับเขาแบบขึ้นแบบหนาแน่นเลยเซาแปลว่า แบบมันขึ้นพร้อมกันตอนแรกคิดว่าคือสิพอกินอยู่แบบเฮาหว่านน่ะนะ บัดนั้นหญ้ามันก็ขึ้นหยังขึ้นพร้อมกันกับเขาแบบเอาบ่อยู่เลยนะ มันก็เลยแบบได้เขาแบบ จะคือเขามากะนะพี่น้องบ่แม่นเขาหน้าหว่านจำได้เขาน้อยเดียวนึงเขาจนสิบ่พอกินปีนั้นนะอีแม่เราก็เลยบ่หว่านเลย จนเท่าทุกมื้อนี้บ่กล้าหว่านบ่กล้าเฮ็ดนาหว่านเลยเขาตอนนั้น ตอนฝนตกนะงามอยู่เลยพี่น้องเพราะมันแล้งมันคือเหลืองว่ะ ตอนแรกนะฝนตกนะงามงามเขาหน้าหว่านเดี๋ยวนี้พัด มันเป็นห่างๆแล้วก็เหลืองพร้อมอีก เออเนาะแปลก แนมไปแต่ไกลนะเขียวอยู่ มาเบิ่งไกลๆอยากคืออั่น <laughs> อยากคือคน อยากคือคนหัวล้านนี่บอกให้ตัวเอง <laughs> มันก็งามอยู่งามเป็นจุ่มไผจุ่มมันนะ แต่ละก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะนาหว่านเฮ็ดเขาได้ข้าวบ่พอกินบ่หยังบ่รู้คือกันบ่เคยเฮ็ดนาหว่าน เคยเห็นแต่อีแม่เลาว่าเลาหว่าน นี่แหละนารัดก็อยู่ฝั่งนี้แหละพี่น้องยังบ่ได้ดำพอต้นดอก หญ้าน่ะเขียวกุ้มเลยเพราะว่าเราบ่ได้เห็นดำจักเทื่อไถไว้หญ้าก็ขึ้นอีกเนาะ ทีนี้มาดำเลยหญ้าหลายขนาดเลยบัดนี้ไปเมื่อเที่ยงกันพี่น้องฝนตกวิบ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 ตากฝนหลายเดี๋ยวสิบ่สบายเนาะ เที่ยงแล้วพี่น้องเราจะไปเฮ็ดแนวกินเนาะบัดนี้ แต่ว่าสังเกตฝนตกแรงกว่าเก่าอีกน้ำเริ่มมีแล้วแมงเม่าออกเสยโอ้บินอยู่ มีแต่แมงเม่า แมงเม่าก็ออกยามกลาง
ฝนตกจากจากขี่คันคากหากินแมงเม่า มันคือสิเหงาหากินแมงเม่าหยอกเล่นค่ะ <laughs> ร้องบ่เป็นพี่น้อง <laughs> เพลงของอ้ายสอนสินไซเนาะ คือว่าฟังแต่เป็นเด็กน้อยเลยทุกคน สังเกตขี้คันคากเพิ่นมานั่งกินแมงเม่าแต่เบิ่งคักแล้วลัดเอากล้องมาตั้งมันคือนิ่งแท้
อะไรมันขยะแขยง ตัวบักใหญ่
มันเป็นสัตว์ที่บ่ย้านคนดอก เพราะว่ามันรู้ว่าคนบ่กินมัน
นี่คือบักหอยที่เราแกะแล้วเนาะทุกคนหรือว่าเราจิ้มแล้วแล้วเนาะได้ส่ำนี้แหละทุกคนมันบ่หลายปานใดเดี๋ยวสิไปคั้นส้มมดแดงเนาะเราสิไปใส่มดแดงแบบส้มๆให้มันเป็นก้อยบักหอยใส่ไข่มดแดงเนาะไปเดี๋ยวไปหาหลังจากที่ฝนตกพี่น้องแดดก็ออกตอนนี้นะแดดแบบมันแบบ มันมีแสงแต่ว่ามันบ่มีตะเว็นมันรู้สึกว่ามันร้อนฝนตกบ่แรงไปตอนนี้เราก็มาฮอดรังมดแดงแล้วเนาะทุกคน หรือว่าต้นที่มันมีรังมดแดงที่เราเคยมาแหย่ไข่มดแดงเดี๋ยวเราสิมาหาเบิ่งรังมันเนาะโอ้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 ตากล้องระวังโค้งมือตากล้องเดี๋ยวหาก่อนฝนตกแล้วมันสิมีน้ำตามใบไม้หลายๆพี่น้องจะเห็นเหรอนี่ข้างนี้นี่นี่นี่มันกำลังอยู่อยู่โอเคทำมาเลยเดี๋ยวเราสิหักเอาหางนี้มาใส่ใบมันนะทุกคนเอ้ยใส่ถ้วยทำยังไงขึ้นด้วยครับโอเคเนาะเศร้าเสียเลยเดี๋ยวสิเศร้าใส่หัวตากล้อง <laughs> ทำเอามาดูเออนี่บ่หลายมันได้ซ้ำมีแต่แม่แม่มันน้อยเดียวนะเดี๋ยวเอามาใส่ใหม่อีกเนาะนี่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 โอ้หลายแล้วบัดนี้สมคักปันยังมันแต่ว่าครบก็ครบแล้วบัดนี้นะสมคักขนาดพี่น้องนี่ปะปะปะมาอยู่มาอยู่พี่โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ได้หมดแดงแบบเต็มบักหอยแล้วพี่น้องเกินคำว่าสมแล้วเนาะเดี๋ยวสิเมื่อปรุงเนาะทุกคนมันบ่หลายปานใดมื้อนี้นะบ่คือมื้อนั้นนะเพราะมื้อนั้นบักหอยมันตัวใหญ่มื้อนี้บักหอยมันตัวน้อยมันก็เลยได้น้อยเนาะทุกคนแต่ว่าที่มาหาแบบไกลๆแบบนี้นะคือแบบแนวกินคือแบบสิแซ่บอีหลีหรอนะพี่น้องสังเกต ถ้าบ่แซ่บอีหลีเดี๋ยวสิบ่ถือถ้วยเลาะป่าปานนี้เนาะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศดีๆเนาะรู้สึกว่าได้ยินเสียงเขียดจีน่าเริ่มฮ้องแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้แบบใกล้สิฮอดแบบยามดำนาแล้วแต่มันเกินคำว่ายามดำนาแล้วแต่ว่าบรรยากาศแบบคืออยากข้าวเขียวแล้วนะพี่น้องไปมากินข้าวปะทุกคนมาปรุง
หลังจากที่เราไปเอาใส่มดแดงแล้วเนาะทุกคนเราคั่วสุกเรียบร้อยบัดนี้คั่วมดแดงให้มันสุกอีก <laughs> บ่กล้ากินมดแดงดิบ เดี๋ยวสิมาปรุงเนาะ เครื่องปรุงเราก็คือกันกับลาบก้อยแหละเพราะมันเป็นก้อยบักหอยเดะ ใส่บักพริกลงไป แล้วก็ข้าวคั่ว ตามด้วยน้ำปลา ส่ำนี้พอ แล้วก็แป้งนัว โอเค คนได้เลยบัดนี้ อืม ตามด้วยผักหอม หอมป้อม มาเด้อทุกคนกินข้าวก้อยหอยแล้วแล้ว อันนี้เป็นปิ้งเนื้อซี้นนะ แจ่ว
มาแล้ว
มาไหมครับ ก็แบบหอย
ได้ละ เริ่มเลยก้อยหอยเด้อพี่น้องเด้อ
มันเปิดอัน
ก้อยหอยเด้อก้อยตก ปิ้งปิ้ง
เสียงรถไฟสิออกมา
แจ่วแต่ง
แม่น
อืม
รถเข้าอยู่ เดินทาง
มันบายบ่ตีแล้วมันติดมือ
อืมมาตีมันติดมือแล้วเขา
เออ เป็น แห้งก็แห้งร้อน มันกินในทางวัดที่หา มันมันที่สอง
ก็ป่นปลาดุก ปียังแซ่บ
ปลาดุกนะครับ
บดน้อยบ่มจะหวาน
เขาไปเที่ยวอยู่
เออมันก็เที่ยวแล้วมันก็ได้ มันบ่มีเบอร์เที่ยวไป
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วน้องเราเพิ่นออกมานาสวยเนาะสบายดีเด้อ
สบายดีทุกคน
เฮ็ดหยังอยู่จั่งบ่ออกมานา
ใส่หุ้ยบอกผิก หาลอยต้นแล้วเลย
เพิ่น
ยังอยู่เจ็ดต้น
เพิ่นดีใจเด้อพี่น้องบักพริกเพิ่นมันถูกฝนแล้วมันเขียว มาชื่นตาบาน คือบักพริกถูกฝนนี่ เอาเฮ็ดหยังเนี่ย
ต้มปลาแดก
เฮ็ดหยัง
ตำข้าวปุ้น มีหมักนาวอยู่
โอ้ เพิ่นกินตำข้าวปุ้น
บ่ต เราเป็นคนกินตำข้าวปุ้นของมัก มักขนาดกินข้าวปุ้น ตำทั้งตำแบบ ใส่น้ำนี่ก็มัก ตำนี่ก็เด็กมัก
ตำใส่น้ำเปล่าก็มักพี่น้อง
ป่นมือมา
น้องสาวผู้หนึ่งน่ะบ่เข้ากล้องพี่น้องเพิ่นย้านกล้องเวลาเข้ากล้องย้านมันระเบิดตุ้ม
มันเป็นยังฟองเพิ่นปะเลย
ไปเขาถามมาแต่ใช้เขาว่าเขาบอกเคยเห็น อีแวนเขาก็เคยเห็นอีเม่เขาก็เคยเห็นแล้ว
มาจะคืองามแท้เหรอ อยากทานทั้งนี้เลย
สาวบ้านใดคืองามแท้
สินพอดีกินเนาะ บ่อยากหมด
มันบ่หยาบ
ก็
มา
หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะทุกคนมานั่งอยู่เถียงพ่อใหญ่เนาะเพราะว่าเถียงตัวเองมันร้อนกว่าเถียงพ่อใหญ่ มันบ่มีแดดดอกพี่น้องแต่ว่ามันอ้าวนะแต่ว่าเถียงพ่อใหญ่แบบมันมีเตียงนี่แล้วมันปลอดโปร่งนะเถียงเพิ่นน่ะมันรับลมแบบคืออย่างว่าทุ่งไร่ทุ่งนานี่ เขาว่าเวลาปลูกเถียงนาให้หันหน้าเถียงนาออกไปทางทุ่งนาที่มันมีข้าวถ้าเราปลูกเถียงแบบคืออย่างแบบทุ่งนาอยู่ทางนี้แม่นบ่แต่ว่าเราหันหน้าเถียงไปทางป่าน่ะคือแบบ มันสิบ่ได้ข้าวนะโบราณเพิ่นว่า เวลาปลูกไร่ปลูกเถียงหรือว่าปลูกเถียงนาน่ะให้หันหน้ามาหาทุ่งนาหาข้าวหาน้ำเรามันจั่งได้ข้าวได้น้ำมันเป็นแบบ โบราณเพิ่นถือมานะทุกคน <laughs> เห็นอีแม่อีพ่อเลาพาเว้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวสิไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก่อนพี่น้องควายบ่มีเดี๋ยวไปเลี้ยงงัวนะเพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศดีเนาะพี่น้องมันบ่แดดปานใดเลี้ยงไวก็ได้บ่เลี้ยงช้าก็ได้เนาะพี่น้องอิ่มคือเก่าเนาะ <laughs> อยู่ไร่อยู่นานี่แหละพี่น้องมันมีความสุขดีกว่าอยู่บ้านเนาะทุกคนอยู่บ้านน่ะ อืมมันร้อนอ้าวอะยุงก็หลายเพราะว่ามันช่วงนี้ฝนตกเนาะพี่น้องต้อง อืมยุงไข้ยุงลายระบาดคือกันหนักกว่าโควิดอีกเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำกันนี้ก่อนเนาะทุกคนถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้รัฐเด้อพี่น้องจั่งใดก็ แล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงร่ำรวยกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมไปแล้วบ๊ายบาย